สวัสดีครับผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็พบผมอีกแล้วนะครับกับโจเซฟนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อที่รู้สึกว่ามันจะตึงสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็รู้สึกว่ามันจะเป็นยาดราม่านะครับผมจะไปอ่านไว้ยากทำไมผมจะไปอ่านตามตรงนี้ซะโอเคนะครับคือมันเป็นดราม่านะครับแล้วก็ในที่ผมทำคลิปนี้ออกไปนะครับผมก็ต้องยอมรับความเสี่ยงกับตัวเองด้วยนะครับว่าผมมีโอกาสที่จะโดนแบนนะครับผมและโอกาสที่จะโดนแบนเนี่ยมันมากนะครับก็ผมอาจจะโดนเหมือนรูเบนซิมก็ได้นะครับแต่ผมพยายามเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนนะครับก็อยากจะมาแฉ Admin Roblox นั่นเองนะครับซึ่งเรื่องที่เขาทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับแต่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะครับผม ในวันที่5นะครับปี2014นะครับวันที่5เดือนน่าจะเป็นธันวามั้งผมลืมละผมก็ไม่รู้เดือนเหมือนกันนะครับ ธันวาถูกแล้วครับก็นะครับบัญชีที่ชื่อ Navi 898นะครับของโรเบนซิมนะครับโดนลบนะครับผมเป็นบัญชีแรกเลยนะครับผมแล้วเขาก็โดนลบทุกบัญชีเลยนะครับอยากรู้สาเหตุไหมครับว่าเพราะอะไรนะครับผมจะย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งนะครับรูเบนเคยทำคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Roblox Watch นะครับซีซั่น1 episode 16นะครับเป็นซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับก็ได้ทำการแฉ Admin คนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีคนนั้นนะครับก็มีชื่อว่า Bob Peron นะครับผม หรือว่า Noble Dragon นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวของ Bob Peron เนี่ยนะครับเขาก็ยังอยู่ดีครับสบายดีจนถึงทุกวันนี้นะครับผมก็ยังเล่นเกมปกตินะครับผมได้ยศ Admin ใน Roblox ด้วยนะครับผมเหมือนจะเป็น manager มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ก็มีความสามารถ Admin นะครับผมแล้วเขาทำการแบนรูเบนซิมนะครับผมซึ่งรูเบนซิมเนี่ยนะครับเขาก็ไม่ได้แหกกฎอะไรเลยนะครับบางทีนะครับผมบัญชีอื่นก็โดนแบนไปด้วยนะครับและเขาโดนแบนไปทุกบัญชีเลยนะครับผม Noble Dragon เนี่ยนะครับเขาเอาบัญชีที่เขาใช้ทำงานนะครับของ Twitter นะครับไป follow หนังโป๊ furry ครับใช่อันนี้เรื่องจริงนะครับผมไม่ได้พูดเล่นนะครับซึ่งตอนนี้หลังจากที่ Noble Dragon โดนแฉเนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำการปิดบัญชีนี้ไปแล้วนะครับบัญชีนี้นะครับที่คาดว่าจะเอาไป follow คนอื่นนะครับผม follow คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำพรนะครับหรือว่าคนนี้นั่นเองนะครับผมหลังจากที่คลิปนี้หลุดออกไปนะครับหรือว่าคลิปนี้ได้ทำการเผยแพร่ออกไปนะครับผมรูเบนซิมเนี่ยก็โดนแบนภายในไม่กี่วันต่อมานะครับผมแล้วบัญชีเขาที่เป็นบัญชีของคนเนี้ยที่เขาทำ furry เนี่ยนะครับเขาก็ปิดตัวลงนะครับผมถามว่าผมรู้ได้ไงว่าเป็นบัญชีเขานะครับผมทั้งที่ชื่อมันไม่เหมือนกันเลยนะครับผมดูเห็นไหมชื่อเขาคือโพกบันข้างล่างก็เป็นID นะครับ ผมเข้าไปดูในผู้ติดตามนะครับซึ่งมี furry หลายคนนะครับมาติดตามเขานะครับผมเพราะฉะนั้นผมรู้เลยครับว่านี่เป็นบัญชีจริงๆแต่เขาปิดไปแล้วนะครับน่าจะเพราะว่าโดนกระแสตรงนี้นะครับมาโถมนะครับโดยที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับผมส่วนบ๊อบเนี่ยนะครับก็ยังใช้ชีวิตอยู่ดีนะครับยังคงจะเล่นเกมปกติต่อไปนะครับผม ก็ไม่โดนปลดไม่โดนอะไรเลยนะ ทั้งที่เอาบัญชี ของตัวเองนะครับบัญชี Twitter หลักเลยเนี่ยที่ได้รับการยืนยันจาก Roblox แล้วเนี่ยว่าเป็นบัญชี Admin ไปติดตามอะไรแบบนี้นะครับผมคือเรื่องการดูอะไรแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติไว้คุณผู้ชมผมไม่สามารถห้ามคุณได้นะครับผมแต่ว่าคุณน่ะอย่าเอาบัญชีที่ใช้ทำงานหรือบัญชีที่ใช้สาธารณะ ไปติดตาม หรือว่าไปดูหรืออะไรก็ตามนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือ Roblox เป็นแพลตฟอร์มสำหรับเด็กเนาะ แล้วเด็กเข้าไปดูบัญชีของคนเนี่ยบอกเอ้ยเนี่ยเห็นไหม Admin Roblox เนี่ยเข้าไปดูคนติดตามแบบปุ๊บเจออันนี้ใจแตกเลยนะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับคือมันไม่ใช่เรื่องที่สมควรเนาะถ้าคุณจะทำคุณไปทำในบัญชีของตัวเองที่เป็นบัญชีสำรองหรือเป็นอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับหนึ่งนะครับคุณก็ไม่ควรทำเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ถ้าบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีทำงานสมมุติว่าผมใช้เฟซส่วนตัวไป ส่องหรือไปกดติดตามอะไรแบบนี้แล้วมีคนมาแฉผมอันนี้น่าจะคุณน่าจะโดนนะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่บัญชีทำงานเนาะ มันเป็นบัญชีที่เป็นบัญชีส่วนตัวนะครับผมแต่บัญชีเนี้ยนะครับของบ๊อบเนี่ยนะครับเป็นบัญชีที่ใช้ทำงานนะครับแล้วเขาเอาไปฟอลเขาก็เลยโดนแฉเลยนะครับผมหลังจากนั้นไม่นานนะครับรูเบนก็ยังคงเล่นเกมอยู่นะครับโอ้โหเมื่อกี้ผมเจออะไรวะโอเครูเบนก็ยังคงเล่นเกมต่อไปนะครับผมเล่นต่อไปเล่นต่อไปนะครับโดยบัญชีนะครับที่เกี่ยวกับรูเบนทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีที่เขามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็โดนหมดเลยครับโดนหางเลขหมดเลยนะครับเป็นเพื่อนรูเบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นพิมพ์คำที่เกี่ยวกับรูเบนนี่คือโดนหมดเลยนะครับหลังจากนั้นมาเขาก็ได้ไปเจอบ๊อบนะครับในเกมเกมหนึ่งนะครับผม เขาได้ไปเจอบ๊อบใน Hostile Sky Alpha นะครับผมก็บ๊อบก็กำลังเล่นอยู่เนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกว่า เนี่ยมันเหลือ2คนแล้วนะคือเหลือเขากับบ๊อบนะครับเขาก็เลยบอกบ๊อบว่าบ๊อบ ถ้าใช้นายชนะนายจะปลดแบนนาวีไหม ทีนี้บ๊อบไม่ตอบนะครับแล้วรูเบนก็เลยยิงร่วงเลยปัง บัญชีนั้นก็โดนแบนนะครับบัญชีที่ยิงร่วงเนี่ยโดนแบนอีกนะครับคือโดนทุกบัญชีเลยนะครับรอบนี้คือโดนแบบทั้ง IP เลยนะครับผมโดนแบบ IP แบนไปเลยนะครับแล้วแฟนรูเบนนะครับผมเขาไม่เกี่ยวอะไรเลยนะครับเขาก็โดนแบนไปด้วยนะครับผมทั้งที่เขาไม่เคยทำผิดกฎนะครับหรือว่าเนี่ยคนนี้คือแฟนรูเบนเนาะเขาไม่เคยทำผิดกฎหรือว่าไม่เคยแทบจะไม่ได้แชทในเกมเลยนะครับเพราะว่าเล่นก็คือเล่นสนุกสนุกเฉยๆนะครับไม่ได้มีประสบการณ์หรือว่าทำแบบรูเบนไม่ได้สุดโต่งเลยนะครับก็โดนแบนทีนี้รูเบนเขาก็หาทางเปลี่ยน IP นะครับแล้วก็กลับมาทำคลิปล่าสุดนะครับโอ้ Shopee ละ Lazada นี่มา ล่าสุดนะครับรูเบนเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมครับ โดนนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมรู้สึกว่าเขาก็น่าจะสมควรที่จะโดนอยู่แล้วเนาะโดนเพราะว่าเขาได้รับการ verify voice chat นะครับว่าเป็นยูทูบเบอร์เป็นคนที่มีชื่อเสียงสามารถแชร์ voice chat ได้แล้วเขาอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับทีนี้เขาก็ไปพูดคำหยาบในเกมครับเพื่อทำการทดสอบระบบรักษาความปลอดภัยของ Roblox นะครับว่า จะทำยังไงบ้างนะครับ แต่ทีเนี้ยไอคนที่มาแบนนะครับ มันไม่ใช่ Admin Roblox ธรรมดาไง เมื่อมันรู้ว่านี่คือรูเบนนะครับ คนที่มาแบนคือบ๊อบนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผมสรุปผิดขอโทษด้วยนะครับ เขาก็เลยแบนทุก ID เลยนะครับ ตอนนี้คือแบนแบบฮาร์ดแวร์เลยนะครับ ก็คือแบนจากคอมนะครับผม แบนเหมือนจะแบนจากคอมอ่ะ มันไม่พูดไงเนี่ย คือถ้าใช้คอมเนี่ยเล่นอีกก็ไม่ได้นะครับผมต้องซื้อคอมใหม่อะไรทำนองเนี้ยมั้งครับ แล้วก็เหมือนจะมีแบน IP ไว้ด้วยนะครับ ก็คือแบนทุกทางเลยไม่ให้รูเบนเนี่ยกลับมาเล่นได้อีกเลยนะครับ โดยรูเบนก็นะครับผมขอโทษที่ต้องพูดนะครับ แต่ฉันโดนแบนแล้วฉันไม่สามารถกลับมาเล่น Roblox ได้อีกแล้วนะครับ ขอโทษทีนะทุกคน นี่มันเป็นหนทางที่ยาวไกลเหลือเกิน แล้วมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้ว ก็คือเหมือนว่าเขาต้องพูดอำลาแล้วนะครับผม คือรูเบนเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีแล้วผมก็นับถือมากเลยนะครับ เขา มักจะมาแฉคนที่ทำเรื่องไม่ดีต่างๆนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับก็ อยากจะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าผมจะโดนไหมอ่ะ อันนี้คือผมก็เสียวอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็มาเป็นกระบอกเสียงนะครับ ก็อยากจะให้คืนความยุติธรรมให้รูเบนนะครับผมก็คือ save รูเบนไปเลยนะครับ คือผมสงสารรูเบนมากนะครับ เขาโดนแบนนะครับ โดนแบบทุกบัญชีเลยทีนี้ก็ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมโดนหมดเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะช่วยไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่ๆนะครับ เข้ากลุ่มได้แอดเฟซผมมาได้นะครับ มีอะไรสงสัยถามได้นะครับ ผมอยากรู้ว่าคุณผู้ชมคิดยังไงกับคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ผมก็ ผมทำเต็มที่เลยนะครับ ถ้าผมโดนแบนก็ ผมจะหาทางกลับมาทำคลิปให้ได้แล้วกันนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย